มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันแซ่บๆวันนี้มาเด้อมาเด้อโอ้ยลงเขามาสำเนาะ มาเด้อมาเด้อไก่อบเฟืองนี่พี่น้อง มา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  โอ้ สมัยอู้สมัยหยาบแท้ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กับบ่าวทองจันทร์คือเก่ามื้อนี้ฮะ นี่พี่น้อง ใหญ่ๆโหลดพี่น้องเอ้ย เอ้ย โคตรแซ่บดูมื้อนี้เนี่ย เฮ้ยพี่น้องแจ่ว แซ่บๆโหลด แซ่บแซ่บ มันงานเราเพียงเลย มันก็ บรรยากาศโคตรเย็น ปลูกเองเพื่อนมาแต่งอ่ะ ปิ้งไก่ เดี๋ยวนะ เหลืองๆไปเลยพี่น้องเอ้ย อู้โคตรแซ่บรสชาติได้พี่น้อง วิวก็งาม เด้อเขาก็ลงมาพี่น้องก็ยาเขาแห้ง ขออภัยนะพี่น้องยาเขาแห้ง <coughs> อุ้ย มันได้ทีนะพี่น้อง เป็นโตเลยพี่น้องเอ้ยอยากไหมแน่เด้อพี่น้องหน่อยนึง ไก่ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง อบเฟืองอบเฟืองพี่น้องโคตรแซ่บ ขาพี่น้อง นี่พี่น้อง <coughs> มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆรสพี่น้องเอ้ย เป็นเรื่องแล้วพี่น้อง แซ่บเกินบรรยาย แซ่บจนบรรยายมาสั่น